ไอ้บอสมึงเห็นตำรวจปุ๊บมึงใส่หน้ากากลงไปซัดมันนิด
มึงก็ทำให้กูโดนจับอีกแล้ว
เพื่อนเร็ว
เหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เพื่อนไป
เขาแต่เขามีกระบองนะ เฮีย
ไหนคนไหน
คนนี้แหละไป ไปแล้ว นี่
นี่กูยังไม่ทันได้ทุบเลยกูไปหยิบบอลขึ้นมาแล้วกดเก็บไม่ได้ดิไม่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าใช่เปล่า
ไม่ใช่อย่างนี้ประชาชนเอาไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
Surprise, motherfucker.
แก๊งมินเนี่ยนถล่ม เจ้าหน้าที่ เขาควักไม้ตีตำรวจอะยึดไม้เลยไหม โอเค
โอ้ยตำรวจตายก็บ้าแล้ว
ให้ออกมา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 
ดีนะครับ
นุ้งข้างนอกข้างนอกนุ้งมันอยู่ข้างนอก
ขออนุญาตถอดหน้ากากได้ไหมครับ กดถอดไม่ได้ครับถ้าไม่ปล่อย
ถอดหน้ากากให้ด้วยครับ โอเคครับ หมออย่าเพิ่งเข้ามาหมอ
เนี่ย
ไอ้บอสเอา
Nope.
ผมชูมืออยู่ครับผมไม่เกี่ยวครับ
อนุญาตจับกุมขั้นเด็ดขาดครับ
เอาเราไปไหนแล้ววะอีกคนนึงอะ คนนึงวิ่งไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยกูวิ่งหลุดออกมาแล้วว่ะ
สวยเพื่อน
เอามาแล้วช่วยด้วย
ตำรวจเขาเกี่ยวว่าอะไรไม่ต้องให้เขาออกมาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ก็เราจะทำคดีเลย
ไม่ใช่ใจ
โอ้ยโอ้ยตำรวจทำร้ายผมอ่ะ
คุณตำรวจอย่าทำร้ายพวกผมเลยครับ
ตำรวจเหนื่อยมากนะ ตำรวจร้องไห้ตำรวจโดนทำ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ตำรวจไม่ได้โดนทำร้าย
ใครตีตำรวจครับ
ไม่ใช่ผมครับ
ใครตีตำรวจครับ ใครตีตำรวจเดี๋ยวปล่อยดู
ใจเย็น
ใครตีตำรวจครับ
ตีซ้อมคุมถุง
เรียกหมอมาสอนอ
เรียกเราเจลไปเลย
ไม่ต้องเจลไม่ต้องเจลเรียกหมอมาเอาขึ้นมาทรมานก่อน เอาขึ้นมาทีละคนครับหมออย่าเพิ่งทั้งสองคนครับเอาขึ้นทีละคน
คือหน่วยงานกระทืบพวกผมตายคุณหมอยังจะช่วยอีกเหรอ
หลักฐานครับเราไม่มีหลักฐาน
ชุบเลยครับคุณหมอ
อย่าเพิ่งหมออย่าเพิ่งหมอ
ชุบไปแล้ว
เน่เน่เน่
หมอครับ ช่วยผมด้วย
เน่เน่ taser ไว้เน่
ผมไม่สู้คนหรอกครับ ผมทำอะไรไม่ได้หรอก
โอ้โห
คุณหมอช่วยผมด้วย
หมอครับเคสเมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนนี่ไปชุบที่โรงพยาบาลเลยครับเขาโดนทำร้ายมา
คุณหมอช่วยผมด้วยครับ
ไม่ได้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 
เพื่อนผมโดนทำคดีอยู่เหรอ ผมพร้อมที่จะโดนพร้อมเพื่อนแล้วครับ
ใช่ ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่จนสลบอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่เคยทำใครสลบครับ อย่ากล่าวหา
อะไรนะครับ
อย่ากล่าวหากันครับทุกวันนี้ตำรวจก็รังแกประชาชน
คุณต้อง คุณต้องโดนทรมานครับ
ตำรวจรังแกประชาชนอ๋อ
รับสารภาพมาซะดี
ผมไม่เคยทำอะไรเขา
โอเคโดนสองคดี
ๆอืม
ฆ่าผู้เอ้ยเฮียเฮียเฮีย มานี่
เอ้ยไม่ได้จับผมไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลผมขอแจ้งครับทำจับอย่างนี้ไม่ได้ครับต้องยิง taser ก่อนครับปล่อยผมเลยครับ
ไม่ได้ครับ
ปล่อยผมเลยครับ
ไอ้เหี้ยเรียกหมอก่อนเน่เรียกกำลังเสริมด้วย
เฮ้ยเรียกกำลังเสริมอะไรครับ อันนี้มันผิดกฎแล้วครับ
โอเค
อันนี้ต้องผมเป็นไทยนะครับ เพราะว่าคุณทำผิดกฎเฮ้ยอะไรเกี่ยว
ไม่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 เป็นไทยครับไม่เป็นไทยครับ
ไม่ได้ครับแบบนี้ไม่ได้ครับ มัน
ยิง taser ดิ
มันนี่แล้ว
ยิง taser ไว้ดิ
ยิง taser อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวมันผิดแล้ว
มึงยิง taser ไว้ดิ
แล้ว
ลุงอย่าออกมา
Surprise, motherfucker.
ฮัลโหลข้าตำรวจตายสามมาช่วยหน่อย
ไหน
อยู่ในตอนสอนอข้าตายไปสามคนแล้วมาช่วยหน่อย
ตรงไหนนะ
อยู่สอนออยู่สอนออยู่ข้างล่างสอนอเลย
ข้างล่างเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ใช่
ช่วยหนูด้วยหนูจะโดนใบ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปแล้ว
เขายิงหนู
พี่รอดแล้ว
อ้าว
ตอนรอครับเปิดประตูให้ผมไปหาน้องหน่อยได้ไหมไม่ครับน้องผมอยู่ข้างล่างอะครับ
อะไรนะครับ
น้องจันเจ้าผมอยู่ข้างล่างอะครับโดนตำรวจทารุณกรรมอยู่เอาขึ้นมาได้ปะ
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ไม่
แต่
ไม่เอาเขาออกมาไม่ต้องพาผมเข้าไป
เดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูไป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 
โอเคครับ
ผมพาไปไปไหนอะไปนี่ดิ
ไม่เอาเล่าไม่อยากอยู่เล่า
นี่เดี๋ยวพาไปดู
ไม่ดูเล่าไปแล้วงอน
มาแล้วเดี๋ยวพาไปดูมาแล้ว
โหโหลโหล
โหลเชี่ยอะไรกูหนีตำรวจอยู่
โดนบินไป60,000เลยว่ะ
ฮะ
11,000อะ
10,000หรือ60,000
60,000 60,000
โดนอะไรบ้างวะ
ไอ้เหี้ยยาวอ่ะ หนีสร้างความวุ่นวายข่มขู่ขัดขวาง
โอ้ยทำไมเขามันใส่เยอะจังวะ
ข่าวรวยดิ
รวยเลยอะ เดี๋ยวผมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะแก้แค้นเหมือนเดิมเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย